ปิด ไปกลับบ้านกันเรียนอะไรมา
คณิต
อ๋อ วันนี้โดนจานดุ
เหนื่อยปะ
รอนานปะ
นานมากไปทำอะไรมา
เนี่ยนะ
อืม
ก็ เตะบอลมา
เดี๋ยวนี้เตะบอลเป็นแล้วเหรอ
อืมก็เตะไปงั้นแหละ
รองเท้ามันขาดหมดแล้ว เอาของเราไปใส่ก่อนปะ
เอาดิ
ตาย
หืม
เราว่าเราชอบแกว่ะ
จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วอะ แต่เราไม่ได้ชอบแก ขอโทษนะ
อืม จริงๆก็คิดไว้แล้วแหละ
โอ้ย วันนี้ส่งแค่นี้ก็พอเดี๋ยวเรากลับเอง
กลับดีๆอะ
แค่เพียงบังเอิญได้เดินผ่านมาที่เก่า เมื่อก่อนมันเคยเป็นที่ของเราที่ในวันนี้ไม่มีเธอ ยังรอ ให้เธอผ่านมาพบกัน เป็นสิ่งเดียวที่ใจฉันต้องการเสมอ มา ฉันแค่อยากพบเธอ อีกครั้งเลยมานั่งรอตรงนี้เพื่อว่าวันไหน จะผ่านมาฉันคงโชคดี ไม่รู้ตอนนี้เป็นอย่างไรยังจำฉันได้อยู่ไหมจะรอตรงนี้ไม่ไปไหนเพราะในใจ ยังเพื่อว่าจะพบเธอสักวัน
คิดถึงพื้นที่แห่งเดิมของฉัน คิดถึงโลกใบที่เรารักกัน แต่ที่เดิมตรงนั้นแสนไกลเกินหันไปมอง บนพื้นที่มีแต่ความเงียบเหงาลมหายใจไม่มีรักของเราทำได้แค่มองเขา รักเธอบนโลกใบ ที่เราเคยรักกัน